สเปซเคียงคู่บ้านเคียงคู่คุณ
นี่เขาขันใช่เปล่า
เขาปลุกเขาปลุกคนใช่ไหม
<chuckles> โอ้เสียงยังกับไซเรนอะ
<chuckles>
เตือนแบบสึนามิอะ
อ๋อ
เออ ปกติไก่เราขันเวลาเขาขันเราก็จะเอกอีเอกเอกใช่เปล่า
อืม จบอืม
นี่ลากยาวแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
เป็นเป็นไก่ที่ปอดดีมากอะ <chuckles> พลังเสียงเขาดีมากประกวดเดอะไวท์ไหมล่ะ
<laughs> เออ <laughs>
<chuckles> นะ
เออน่าเอามาเลี้ยงสักตัวนะมี
เออ ตื่นอะตื่นต้องตื่นอะ
ใช่
ต้องตื่นอะ
เพราะว่านี่ถ้าเกิดไปเลี้ยงแบบชายทะเลนะเอ้ยสึนามิเข้าหรือเปล่า
อันนี้น่ากลัวเลยเออ
<chuckles> อ่ะนี่เป็นเรื่องราวของเจ้าไก่ตัวนี้นะคะขันแบบไซเรนกันเลยทีเดียวลากยาวนะ
ค่ะ ค่ะอ่ะก็ยังอยู่กันที่เรื่องของไก่
ค่ะ
อ่าอันนี้เป็นวิธีการเลี้ยงไก่ที่บอกว่าสูตรใหม่ใช่ไหมเพราะว่าสมัยเนี้ยคือเขาเลี้ยงไก่เอาไข่ของ
อืม อืม
ไก่กันเพราะว่า
ค่ะ
มันเป็นอ่าสินค้าที่ขายง่ายขายได้ตลอด
อืม คนกินทุกวันน่ะ
คนกินทุกวันใช
วันหนึ่งก็สอ่งฟองยิ่งถ้าช่วงไหนเงินไม่ออกก็ล่อเข้าไปวันละสี่ฟอง
อืม <chuckles>
<chuckles> กินไข่อย่างเดียว
อ่ะก็เลยมีวิธีนี้เกิดขึ้นนะคะเป็นวิธีเลี้ยงไก่ด้วยใบเตย
อืม อืม อ่า
อ่าเป็นยังไงเผื่อว่า
เฮ้ยมันต้องหอมแน่เลยอ่ะ
เผื่อว่าเราเองเนี่ยจะไปทำ <laughs> อ่าก็บอกว่าใบเตยเนี่ยเป็นสมุนไพรที่คนไทยเนี่ยรู้จักกันมานานแล้วนะตั้งแต่สมัยโบราณเลยก็นอกจากจะนำมาใช้แต่งกลิ่นของขนมไทยแล้วเนี่ยใบเตยยังมีสารอาหารจำพวกคาร์โบไฮเดรตแล้วก็วิตามินด้วยรวมถึงยังมีสรรพคุณนะคะช่วยขับปัสสาวะบำรุงหัวใจแล้วก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการย่อยแล้วก็การดูดซึมของไก่ด้วยก็เลยให้มันกินเข้าไปซะ
<laughs> ค่ะ อืม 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 เออ
อ่าก็ส่งผลนะคะให้ประสิทธิภาพของการผลิตผลผลิตดีขึ้น
ดีดี อืม
พอมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงเนี่ยกลไกการทำงานของร่างกายก็ดีขึ้นไง
อืม
ที่สำคัญกลิ่นหอมของใบเตยเนี่ยยังไปสะสมในเนื้อแล้วก็ไขมัน
โอ้ย
แล้วถ้าเราซื้อไก่ที่มันกินใบเตยมาอย่างเงี้ยเนื้อไก่มันก็จะหอมใบเตยอย่างเงี้ยหรอ
เออเนี่ยอยากกินเลยอ่ะ <chuckles>
<chuckles> ส่งผลให้เนื้อไก่อ่ะมีกลิ่นหอมแล้วก็น่ารับประทานมากขึ้นด้วย
เนี่ยอยากกินทั้งไก่ทั้งไข่เลยอะตอนเนี้ยเนาะเอ้ยมันน่าจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามเนี่ยข่าวเนี้ย
อืม อืม
สำหรับเกษตรกรบางท่านด้วย
ไก่บอกเลี้ยงฉันด้วยใบเตยเพื่อเอาฉันไปกินใช่ไหม
ก็อันนี้อันเป็นอาหารเสริมไงมันไม่ได้อาหารทั้งทั้งหมดของเขาในชีวิตหรือว่าตลอดวันหรอกมันก็เป็นอาหารตามธรรมชาติของเขาส่วนหนึ่ง
อ่า ค่ะ อ่า ส่วนมากไก่เขากินแหละข้าวเปลือก
เออใช่ข้าวเปลือกแต่ว่าอันเนี้ยเป็นเสริมเข้าไปไงทำให้เนื้อแล้วก็ไข่เนี่ยมันไม่มีกลิ่นคาวมาก
ใช่ปะ กลิ่นหอม ใช่แล้วก็เหมือนกับว่าทำให้ผลผลิตเนี่ยดีขึ้นไงอาจจะออกไข่แบบเยอะขึ้น
เออ
ฟองใหญ่ขึ้นอะไรอย่างงี้อืม
เออ อืมอืมอืมแต่แต่นอกจากใบเตยจะมีสรรพคุณมากมายอย่างที่น้องแตงบอกแล้วใบเตยเนี่ยยังเซ็กซี่ด้วยนะ
เราไปทำขายกันไหม <laughs> ค่ะ เฮ้อ <chuckles> ช่างภาพถึงกับเบือนเบือนหน้าหนีแล้ว
<laughs> ถอนหายใจเลยอะ
<laughs> หันไปเลย
อ่ะจากเรื่องของน้องใบเตยใช่ไหมอ่าแล้วก็น้องไก่ค่ะคุณผู้ชมไก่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 ช่วงนี้ดังมาก
เออ ค่ะ อืม อ่า
ยังอยู่กันที่เรื่องของเกษตรกร
ค่ะ
แต่อันนี้เป็นเรื่องของหมู หมูอุดอูดนี่แหละค่ะสุกรนะคะ
อ่า ค่ะ
เขาบอกว่าในในในส่วนของกรมปศุสัตว์ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เขาออกมาเชิญชวนนะคะสำหรับสาวๆคนใดก็ตามที่ตอนนี้อ้วนเป็นสุกรแล้ว
ค่ะ
<laughs> อยากจะเชิญชวนเชิญชวน
อา
มาประกวดเทพีสุกรกันนะคะบอกว่าสาวใดใจกล้ามั่นใจในความสวยอยากโชว์อุ่นหุหุ่นอวบ
ค่ะ คุณ อา
แบบนี้ <laughs> มาเลยมาร่วมประกวดเทพีสุกรนะคะชิงถ้วยรางวัลขององคมนตรี
<chuckles> อา ค่ะ อืม
นายอัมพลเสนานรงค์ค่ะ
ค่ะ
งานเขาก็จะจัดประกวดกันในวันที่ ห้า ธันวาคมนี้นะคะเวลา
อืม
สิบแปดนาฬิกาที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนครปฐมโอ้นครปฐมนี่เขาเลี้ยงหมูกันเยอะให้สอดคล้องกับวิถีชีวิต
ค่ะ อ๋อ <chuckles>
หลักเกณฑ์การตัดสินนะคะสำหรับสาวท่านใดที่อยากจะเป็นเทพีสุกรน้ำหนักตัวต้องไม่น้อยกว่า
ค่ะ
เก้าสิบ กิโลกรัม
อืม
อายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์
ค่ะ
โรคติดต่อร้ายแรงที่สังคมรังเกียจต้องไม่มีนะ
อืม
เบาหวานอะไรเงี้ยไม่เอานะคะสุขภาพต้องดีแล้วก็เข้าใจเกี่ยวกับสุกรด้วย
อืม อ๋อ
ไหนๆคุณจะเป็นเทพีสุกรแล้วต้องเข้าใจมันด้วยว่ามันชอบนอนยังไง <laughs> มันอยู่ในสิ่งแวดล้อมยังไงนะคะที่สำคัญอีกข้อหนึ่งคือมีใจรักในการรับประทานสุกรเป็นชีวิตจิตใจ
อา ค่ะ อืม
มันดูจิตคือยังไงเนี่ยจิตใจไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะชอบกินสุกรเนี่ยแทนที่จะรักพวกเดียวกันเนอะไหนๆก็เป็นเทพีสุกรแล้วก็
<chuckles> เออ เฮ้ย
<laughs> ช่วยกันรักชีวิตสุกร
<chuckles> ไม่สไม่ได้สิมันเป็นอาหารหลักของคนไง
อืมเขาบอกว่ารางวัลชนะเลิศเงินสด หนึ่งแสน บาทพร้อมกับถ้วยรางวัลขององคมนตรีและสายสะพายนะคะ
อือฮึ โอ้โฮ
อ่าถือเป็นเกียรติยศสำหรับสาวที่มีรูปร่างอวบอ้วนอีกหนึ่งเวทีนะคะถ้าใครมีความมั่นใจก็เชิญเลยค่ะนะคะติดตามโหลดใบสมัครได้ที่เข้าไปดูที่เว็บไซต์ของกรมปศุสัตว์ก็ได้นะคะ
อืม ค่ะ อา อา
อ่ารับสมัครกันตั้งแต่วันนี้เลยนะคะไปดูกันได้นะทีแรกจะเอามาทีแรกจะเอามาฝากแตงแหละแต่บอกว่าเอ๊ะอย่างแตงต้องขุนอีกนาน
อือฮึ น่ารักอะ แตงไม่ถึงแตงไม่ถึงเขาบอกว่าน้ำหนักต้องไม่น้อยกว่าเก้าสิบกิโลกรัม
ก็ถ้ามีเวลาเนี่ยพี่จะขุนถ้ามีเวลาพี่จะขุน
ไม่ถึง <chuckles> ไม่เอา <chuckles> อาไปกันที่
อืม
เกาหลีกันบ้างดีกว่าบอกว่าเขาบอกว่าอันนี้มาจากเป็นเทรนด์มาจากซีรีส์เกาหลี
ค่ะ อืม อืม
เพราะว่าพระเอกเนี่ยเขาไปมอบหัวหอมที่เขียนหน้ายิ้มให้กับนางเอก
อ๋อ
ก็เลยบอกว่าเป็นเทรนด์ที่ส่งตรงมาจากเกาหลี
อืม
เลี้ยงหัวหอมกันเถอะ
<laughs>
คุณพระ <chuckles>
เฮ้ย ต้อง
เรา
ต้องใส่โซ่ล่ามไหม
เราจะ in trend นั่น
ต้องใส่โซ่ล่าม เดินจูง
พี่
ไม่ต้องใช่ไหมอ๋อ แค่เอามาใส่แก้ว
อ่าหน้าหน้านี่มันจะเป็นแบบนี้แบบว่าเป็นเหมือนกับว่าเอาหัวหอมมาก็แต่มันขึ้นง่ายใช่ไหมหัวหอมเนี่ย
อื ม ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ก็เลือกหัวหอมสวยๆมาหน่อยนึงเขียนตา
อืม
เขียนปาก เขียนจมูก น่ารักน่ารัก
จะเขียนอะไรก็เขียนลงไป
ฉันรักเธอก็ได
อ่าแล้วก็เนี่ยแหละ
้ นะคะแล้วก็วางอยู่บนแก้วน้ำ แก้วน้ำเนี่ยเราก็ใส่น้ำไว้นิดนึง
ต้น อ่าบอกว่าต้นทุนไม่เยอะไงไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะก็แค่เอาหัวหอมในครัวมาหนึ่งหัวแก้วน้ำหนึ่งใบก็ใส่น้ำลงไปกะให้พอดีว่าเวลาเอาหัวหอมลงไปเนี่ยรากของมันจะจุ่มได้อ่า
อืม มันจะอยู่ที่รากอืม
ถ้าแต่ว่าถ้ามากไปมันก็จะเน่านะก็ยากอยู่เหมือนกันกับตรงนี้เลี้ยงไว้บนโต๊ะทำงาน
ค่ะ เออ
อ่าเฮ้ย
เออ แล้วก็นั่งดูมัน วันไหนที่มีข้าวหมูแดงมาใช่ป่ะ
เออ
เราก็จับหัวหอมมากินเลย เอ้ย น่ารักดีนะ
เออ
แล้วเราก็ดูดูการเจริญเติบโตของมันด้วยใช่ไหมเพลินๆเหมือนกันนะ
อือหือ บอกว่าเก็บกินได้ด้วยเนี่ยอย่างที่บอกไปก็ทำแล้วมันไอหัวหอมอย่างนี้มันถ้าหั่นแล้วมันจะน้ำน้ำตาไหลปะ
เออเออเออ ใช่ใช่
อ๋อ
มันจะมีแสง
อันนี้น่ารักอ่ะ
เออ
เออเออ
ก็แล้วอยู่ที่เรา create รูปร่างหน้าตา
เฮ้ย ไปเลี้ยงกันบ้าง
ไปเรียงกันดีกว่านะคะ
เออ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 
อ่ะ ยังอยู่กันที่เรื่องของหัวหอมค่ะคุณผู้ชม เมื่อกี้หัวหอมตั้งโต๊ะใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> อันนี้เรา
เป็นเทรนด์เป็นเทรนด์
เรามีไอเดียเจ๋งๆค่ะ ปลูกหอมต้นหอมเนี่ยนะ โดยไม่ต้องใช้ดิน
อืม ค่ะ
นะคะ ไปปลูกกันในถาดไข่ เออ เดี๋ยวไปดูไปดูภาพ
<chuckles>
นี่เขาบอกว่าไอ้ถาดไข่ที่เราซื้อไข่แล้วเขาจะใส่ไข่มาเงี้ยใช่
อ๋อ ลังใช่ป่ะลังลัง
เอ่อ ถาดหนึ่งก็จะประมาณ สามสิบ ฟองใช่ไหม
ค่ะ
ไปหามาเลยค่ะ หัวหอม สามสิบ หัว มาใส่ลงไปเลยน้องแตง แล้วก็รดน้ำทุกวัน
เฮ้ย เอามันจะขึ้นใช่ไหม
ใช่ รดน้ำทุกวันนะ วันละสามเวลา
โอ้โหเขียวขจีเลย
เพราะว่า เห็นไหมเห็นไหม
<chuckles>
คือ คือแบบว่ามันไม่ใช่แค่เฉพาะว่าเราจะปลูกและเป็นอาชีพอย่างเดียวโดยที่เป็นการปลูกโดยไม่ต้องใช้ดินปลูกในรังไข่
ค่ะ อ่า
แต่คุณผู้ชมที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองเนี่ย พื้นที่จำกัด คอนโดอะไรก็ตามเนี่ย
อืม
ถ้ามีรังไข่แบบเนี้ย สี่ห้ารังนำมาวางซ้อนกันเลยนะคะ แล้วก็เอาหัวหอมเนี่ยไปวางไว้ตามช่องของไข่แต่ละฟองเนี่ยได้สามสิบ
อืมอืม
ต้นเลย
ค่ะ
เนี่ย แล้วมันก็จะพลึบออกมาอย่างเงี้ย รดน้ำทุกวันวันละสามเวลา
อืม อ่า
ความชื้นที่มันสะสมอยู่ใน รังไข่ไง
ลัง
นั่นแหละ มันก็จะช่วยหล่อเลี้ยงให้ต้นหอมเจริญเติบโตขึ้นมา
อื ม อ่า
โอ้ยสร้างเป็นอาชีพได้เลยนะเนี่ย น่าสน น่าสน
อ่าเพราะว่าแตงก็เคยเห็นแหละอย่างเงี้ยก็พี่นุ่นไงกุลรดาอ่า
อืม อ่า
รายนั้นเขาเป็นพวกมังสวิรัติเขาก็จะแบบเลี้ยงกินเอง
อ่าอ่า อืม
อันนั้นปลูกคะน้า
อืม
ในห้อง <chuckles> เล็กๆคือเดินเข้าไปในห้องพี่นุ่นทำอะไรคะอ๋อปลูกคะน้า
โอ้โห เออ โอ้
แล้วคือแบบเยอะมากอ่ะ
ค่ะ
แบบ มันจะเป็นระเบียงตรงห้องเขาอ่ะนิดนึงอ่ะเต็มเดินไม่ได้เลยแล้วคือแบบพี่นุ่น
อืมอืมอืม อืม อืม
<chuckles>
<laughs>
มันใช้มันเกะกะในชีวิตเรามาก
บอกพี่นุ่นไปซื้อบ้านอยู่ที่อื่นดีไหมคะ
<chuckles> ปลูกเอง
อ่านี่ก็เป็นไอเดียนะคะที่เจ๋งๆนำมาฝากกันนะคะกับชีวิตคนเมืองนะคะ
อ่า ค่ะ
ปิดท้ายวันนี้กันแล้วหมดเวลาแล้วเนาะ
อืม
อ่ะเรื่องราวของสองหนุ่มใช่ไหม
ค่ะ
เขาไปแหย่สุนัขตัวหนึ่งคือมันอยู่ในรั้วดีๆแล้วแหละ
อ่า
พอได้ยินเสียงสุนัขเห่าเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชมเห่าตอบ
อ๋อ
เห่าตอบทีนี้สุนัขไม่ยอมค่ะ
อ่า
กระโดดข้ามรั้ว
เฮ้ยจริงเหรอ
อ่างานนี้สองหนุ่มจะเป็นอย่างไรไปดูคลิปนี้ปิดท้ายนะคะ
<chuckles>
วันนี้แอนกับแตงลาไปก่อน
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ